ไอ้เธอไม่มีคนกดไลค์ให้เราเลย
ทำยังไงถึงจะได้ไลค์มานะ
อืม
อืมต้องมีหัวใจ
แล้วมีหัวใจแล้วก็มี
love love
เอฟเลิฟขอหด
love love
เราเป็นหัวใจเธอ love love นะ
อ่า
โอเคค่ะ
ขอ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 ด้วย
หัวใจก็กดไลค์กดแชร์
ให้หนูเลยนะคะ
ให้หนูด้วยนะคะ love love ด้วย
จุ๊บจุ๊บส่งจุ๊บ
ให้ธิดาด้วยนะคะ
ส่งจุ๊บก่อน
แตก
ส่งจุ๊บส่งจุ๊บสวยๆก่อน
โอ้แตกเลย เอาเอาส่งจุ๊บ
อ้าโอ้โห เต้นเซ็กซี่
เอ้ย
เต้นเซ็กซี่
อ่าเต้นแต่ตัวได้โชว์
จึงจึงกระจึงกระจึง
เจนค่ะ โบ
เออ
ค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
แม่เลี้ยงใจร้าย
อ่ะไม่เลี้ยงใจร้ายเขาสิงเหรอ
อืมก็พ่อตาใจบาป
พ่อใจร้าย
เอาเหรอ
เออพรุ่งนี้จะไปไหมอ่ะทำธุรกิจอ่ะ
ไปเซ่คุณหนูนาย
อ่ะแล้วกี่ตื่นกี่โมงคะ
อืม
สามร้อยหกสิบโมง
ไหว
เป็นเวลากี่โมงคะ
เวลากี่โมง
ห้าโมง
แล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นมาชงนมกี่โมง
เวลาห้าโมง
สักสองโมงจ้ะ
นัดลูกค้ากี่โมง
อืมก็ไม่รู้สินะ
เอ้า
พรุ่งนี้ต้องแต่งหน้าไหมเนี่ย
อืมต้องแต่งสิ
พรุ่งนี้เราไปคุยเรื่องอะไรกับธุรกิจดี กับลูกค้า ลูกค้านัดคุยที่ไหน
ที่หนูไม่รู้อะ
ใช่สระบุรีปะ
เอาสิ
อ๋อ
แต่งตัวสวยๆนะพรุ่งเนี้ย
นัดคุย
แต่งตัวสวยๆนะ
นัด นัดคุยเท่าไหร่
สามร้อยหกสิบแล้วกัน
สามร้อยหกสิบบาท
ใช่
ธุรกิจใหญ่
อืม
คนหนู
ค่ะ
ทำไมทำอย่างนี้ถามดิไปซักผ้า
ฉันจะมีเรื่องใหญ่แล้วนะ
ฉันบอกให้ไปซักผ้าทำไมไม่ไป
เรื่องอะไรคะ
นี่ไง.
โอ้ย